ดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนาราศีกรกฎ ศัตรูทำอะไรไม่ได้ โดดเด่นด้านต่างประเทศ ใครปรับตัวก่อนรวยก่อน ชัดเจน ก็ต้องบอกนะครับว่าคำพยากรณ์นี้นะครับเป็นการทายดาวจรเป็นภาพรวมนะครับแต่ให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรและก็ลงมือทำด้วยนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้เลยนะครับ และ EP นี้นะครับก็ใช้ธีมกระดานดำนะครับเพราะดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับองค์ความรู้ครับเพราะนั้นกระดานดำก็จะสื่อถึงความรู้ได้ชัดเจนนะครับแต่จะย้ายวันที่29 มีนานะครับไปสถิตในเรือนพระราหูแบบนี้ไงครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีเทพพระราหูทรงครุฑด้วยนะครับตรงนี้ แล้วบอกได้เลยนะครับว่านิยามใหม่นะครับของผมนะครับก็คือว่า องค์ความรู้เดิมๆเนี่ย จะไม่สามารถใช้งานได้ดีอีกต่อไปนะครับใช้งานได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าองค์ความรู้เราต้องประยุกต์ครับบวกกับนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะครับจึงจะประสบความสำเร็จดังรวยเป็นเศรษฐีได้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่ามีนักข่าวท่านหนึ่งนะครับที่ออกจะมาจากเรือนจำครับก็บอกนะครับว่า โลกเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับไม่สามารถจะเล่าข่าวแบบเดิมๆได้แล้วนะครับยังต้องคิดหนทางอะไรใหม่ๆเลยนะครับในการที่จะเล่าข่าวนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็บอกไว้เลยครับว่าเป็นตรงกับที่อาจารย์เกตเทวาให้นิยามไว้นี่เลยนะครับว่าต้องมีความรู้นะครับบวกกับประยุกต์นวัตกรรมด้วยนะครับจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับตรงนี้ แล้วดาวพฤหัสกับราหูเขาเรียกคู่ค้าขายนะครับจะมีการแบ่งปันผลประโยชน์มีการเจรจาต่อรองเพราะฉะนั้นใครที่จะช่วยเราฟรีๆเนี่ยก็จะหาได้ยากขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะผลประโยชน์แบบวินๆอย่างเงี้ยก็จะมีมามากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ และบางครั้งก็ต้องมีซิกแซกนะครับเพราะว่าดาวราหูเป็นดาวภาคเทาๆอยู่แล้วนะครับตรงนี้แล้วก็ออนไลน์นี่ก็ใครทำก่อนก็จะได้ก่อนดีก่อนรวยก่อนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ของเรานะครับในการทำมาหากินนะครับ ก็นิยามโดยอาจารย์เกรทเทวานะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านได้เอาตรงนี้นะครับไปเป็นเบสิกเป็นพื้นฐานในการ ใช้งาน ในชีวิตประจำวันต่อไปนี้ได้เลยนะครับ นี่แหละครับยกตัวอย่างอย่างนี้ครับที่ผมจะทายนะครับก็คือ คนที่เกิดในช่วงราศีกรกฎนะครับก็ฟังได้หรือคนที่เมื่อเอาเวลาเกิดมาผูกดวงแล้วนะครับนักพยากรณ์บอกว่าสถิตลัคนากรกฎก็ฟังได้ดีมากๆเช่นเดียวกันเลยนะครับตรงนี้ ดาวพฤหัสจะย้าย29มีนานะครับถึงวันที่28กันยานะครับปีนี้เลยนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าดาวพฤหัสเนี่ย มาจากเรือนอรินะครับและเรือนสุภะครับไปสถิตในเรือนมรณะครับแล้วเราก็จะมาเจาะดีเทลรายละเอียดกันเลยนะครับว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินหน้านะครับหรือให้คุณเต็มที่เต็มกำลังเต็ม 100% เนี่ย29 มีนาถึง14 มิถุนายนนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนครึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นรวดเร็วนะทำอะไรอย่าช้านะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อน นะครับ แล้วจะโดดเด่นอะไรครับ แน่นอนครับ ดาวพฤหัสมาจากเรือนอริ อริไปมรณะครับ อริคือศัตรูและอุปสรรคครับ ก็ต้องแพ้พ่ายหรือไปตายนะครับ หรือหมายความว่าอุปสรรคจะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะครับ เนาะเป็นจังหวะที่ดีหรือใครคิดร้ายอะไรกับเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีมาเยอะนะอึดอัดเครียดเห็นไหมพอดาวพฤหัสย้าย29 มีนาเอาเบาตัวขึ้นครับ ดีขึ้น คนที่เป็นศัตรูกับเราย้ายหรือมีเหตุให้ต้องห่างจากเราไปเห็นไหมเราก็จะเริ่ม สดชื่นขึ้นก็ว่าได้นะครับ หรือถ้าเรารู้ว่าเป็นแบบนี้นะเราต้องเร่งทำงานนะครับ แต่เผอิญดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในเรือนมรณะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำเนี่ยบางครั้งตรงๆก็ไปได้ยากถูกไหมครับ ก็ต้องมีซิกแซกอย่างที่ผมบอกซิกแซกในงานของท่านแล้วไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ หรือบางครั้งก็ต้องทำแบบ รูปแบบใหม่ที่ผมบอกนะครับ บวกกับออนไลน์บวกกับเทคโนโลยีบวกกับนวัตกรรม อะไรแบบนี้ก็จะผ่านได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปกลัวว่ามรณะแล้วจะแย่ครับ ถ้าคุณปรับตัวถ้าคุณคิดใหม่ทำใหม่เนี่ย มันทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ นะครับ และการต่างประเทศครับบอกได้เลยครับว่าจะดีจะรุ่งมากเลยนะครับ เพราะเรือนมรณะเนี่ยเป็นเรือนที่ โดดเด่นหรือถูกโฉลกนะครับ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ Import Export อะไรต่างๆนะครับ ก็คุยติดต่อกันได้เลยนะครับ ก็จะดีมากๆนะครับ ตรงนี้จะรุ่งเลยแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่า ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะมีมุมจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นโรคระบบประสาทความเครียดนะครับ หรือ วินิจฉัยผิดพลาดเพราะฉะนั้นหมอบอกว่าเป็นอะไรเนี่ยต้อง อย่าไปเชื่อนะครับ ไปตรวจอีก2ที่3ที่ก่อนนะครับ ไป double check ก่อนถ้าเกิดบอกตรงกันค่อยเชื่อนะครับ ตรงนี้ นะเพราะดาวพฤหัสคือดาวแห่งการแพทย์เพราะฉะนั้นผิดพลาดได้ใครจะทำศัลยกรรมอะไรนี้เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนเลยนะครับยังไม่ต้องทำนะครับจะดีกว่านะครับ ตรงนี้ แล้วก็บอกเลยครับใครปรับตัวได้ก่อนรวยก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าดาวมรณะแล้วจะรวยไม่ได้นะคือต้องปรับตัวแล้วลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำน้ำอยู่ได้ในทุกสภาวะทุกภาชนะอยู่แล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนที่ปรับตัวให้เก่งขึ้นนะครับ พริ้วหรือไปตามเข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามอะไรแบบนี้นะครับ จะผ่านได้นะครับ ตรงนี้อยากจะฝากไว้เลยนะว่า จะไม่ได้อยู่แบบเดิมนะอาจจะเป็นการปรับใหม่เปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ หรือจะไปจัดบ้านใหม่จัดโต๊ะทำงานใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ยิ่งยิ่งดีนะครับ ตรงนี้ นะก็ฝากไว้ด้วย นี่คือสิ่งที่โดดเด่นนะ แล้วต่อมาขยายความให้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็คือ อุปสรรคน้อยลงนะครับต้อง ทำให้มากขึ้นนะครับไม่ต้องกลัว มันต้องมากอยู่แล้วมันต้องเหนื่อยต้องอึดถึกทนอยู่แล้วนะยิ่งดาวเสาร์ยังเล็งลัคนาอยู่เห็นไหมครับเราก็ต้องทำต่อไปต้องมีอึดถึกทนต่อไปแล้วการที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับผมจะขยายความให้ฟังนะครับว่า หมายความว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ทำงานหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย ทำครั้งเดียว หรือแต่ก่อนเนี่ยอาจจะทำครั้งเดียวแล้วได้แล้วสำเร็จเนี่ย พระตกมรณะก็ต้องทำเป็น2ครั้ง3ครั้งถึงจะได้ถึงจะสำเร็จนะอันนี้เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้น ให้รู้ไว้ว่าต้องเหนื่อยมากขึ้นต้องทำความถี่สูงขึ้นแค่นั้นเอง ก็จะสำเร็จเช่นการงานเนี่ยไปคุยกับลูกค้าปกติครั้ง2ครั้งสำเร็จแล้วแต่พอพระหัสอยู่ในมรณะก็คือต้องไปคุย 4-5 ครั้งก็ต้องทำก็ต้องไปก็ต้องเหนื่อยก็ต้องสู้ก็ต้องทนเห็นไหมครับก็จะทำได้เพราะนั้นให้บอกเลยว่าความถี่เราจะเพิ่มขึ้นในการที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จต้องใช้ ระยะเวลาความถี่เพิ่มขึ้นเราต้องรู้แล้วเราต้องลุยนะครับอย่าไปท้อนะครับตรงนี้ งานมีปัญหางานแก้ปัญหาไปเลยบางคนก็ได้งานที่ไม่ตรงก็ทำไปเถอะครับเดี๋ยวพอดาวพฤหัสย้ายทีอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยมันจะสำเร็จมากนะครับตรงนี้ หรือใช่ดีก็ออนไลน์อยู่แล้วเพราะพระฤหัสอยู่ในเรือนพระราหูพระราหูไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับเพราะฉะนั้นดูกันเนี่ยอย่าดูต่อเดียวต้องดู2ต่อ3ต่อนะครับเพราะไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยยังไงก็ช่วยเราได้อยู่แล้วในเรื่องของออนไลน์ในเรื่องของไอ้สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเหมือนเขาจะให้เรารับผิดชอบสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยยังไม่คุ้นหรือเราไม่ชอบก็ได้อะแต่ทำไปเถิดนะครับแล้วระยะเวลามันจะเป็นตัวบอกว่าอนาคตคุณดีขึ้นแน่นอนทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะเพราะดาวราหูอยู่เรือนลาภะเนี่ยทำแล้วเดี๋ยวได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองได้อะไรดีๆตามมาและบางครั้งต้องทำกลางค่ำกลางคืนด้วยนะครับเพราะกลางคืนนี่จะเป็นเวลาทองของเรานะครับแล้วจะดีนะครับ ส่วนการเงินเนี่ยก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับดาวพฤหัสถึงจะอยู่ในเรือนมรณะแต่ก็เป็นเล็งกับดาว เรือนการเงินนะครับดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะบอกว่ามีได้แบบฟุกๆก็ได้นะครับตรงนี้ไม่หมดหรอกนะครับสบายใจได้แต่ก็ต้องระมัดระวังนะประหยัดรอบคอบไม่ได้ขยายงานอะไรมากขึ้นอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรช่วงนี้เขาเรียกประคองไปก่อนนี่เห็นไหมแค่นี้ก็จะผ่านได้นะครับอย่าไปลงทุนอย่าไปสุ่มเสี่ยงอะไรที่มันโอ้โหเสียหรืออย่าให้ใครยืมเงินเนี่ยเห็นไหมถ้าให้ก็ไม่ได้คืนเพราะนั้นก็รู้จังหวะเห็นไหมมาฟังก่อนก็แก้ได้ก่อนเห็นไหมก็บอกไปแล้วนะครับสุขภาพก็โรคเก่ากำเริบด้วยก็ฝากไว้นะครับกับโรคที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับตรงนี้ความรักก็ต้องทนุถนอมแบบสุดๆเลยนะครับเพราะว่าดาวเสาร์ยังเล็งลัคนาอยู่เป็นพินทุบาทนะครับ ถ้าใช่ก็คือใช่ก็จะได้ไปต่อแต่ถ้าไม่ใช่นะครับก็มีจบและมีจากครับนะพระดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะแล้วนะครับเป็นตัวชี้วัดเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะให้รักกันนานๆต้องถนอมประคับประคองดูแลเข้าใจกันนะครับตรงนี้เหนื่อยก็ต้องทนเหนื่อยก็ต้องสู้กันไปนะครับตรงนี้แล้วก็ฝากไว้ครับระวังญาติผู้ใหญ่นะครับมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับตรงนี้ แล้วต่อมาครับ ดาวพฤหัสบดีพักในราศีกุมครับวันที่15มิถุนายนถึง28กันยาอันนี้ประมาณ3เดือนครึ่งเลยครับนานกว่าด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้2เดือนครึ่งที่ผมบอกไปเนี่ยต้องทำให้ดีทำให้เต็มที่นะเหนื่อยได้ทำหลายรอบก็ต้องทำนะครับหรือซิกแซกบ้างก็ทำไปเกิดทำไปเถิดจะเกิดผลนะครับ นะแล้วก็เพิ่มความรอบคอบครับระมัดระวังมากขึ้นครับในช่วงเวลาที่บอกนี้นะเช็คทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นงานก็อยากให้ทำงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆแก้ปัญหาเก่าๆก่อนนะครับอันนี้จะดีนะครับหรือบางครั้งต้องซิกแซกเนี่ยก็จะมีมามากขึ้นบนดินไม่ได้ต้องไปใต้ดินใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้างนะครับหรือต้องใช้ กุศโลบายอะไรมากขึ้นเนี่ยก็ทำไปเถิดแล้วจะเกิดผลดีได้เหมือนกันนะครับสุขภาพก็ยิ่งต้องดูแลเลยนะครับดาวพฤหัสพักในเรือนมรณะนะครับตรงนี้จะเป็นบ้านเป็นรถเป็นคนในครอบครัวนะครับเน้นทำบุญกุศลเยอะๆนะสร้างโบสถ์สร้างวิหารบริจาคทานอะไรแบบนี้นะหรือว่างก็ไปบวช ถือศีลแปดอะไรบ้างก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นการดีนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้ไว้เลยนะครับว่า ดาวพฤหัสเรือนมรณะอย่าท้ออย่าถอยครับทำมากขึ้นกว่าเดิมแล้วจะดีนะครับอุปสรรคมีแต่น้อยลงนะครับศัตรูแพ้พ่ายเห็นไหมครับเนาะแล้วก็ออนไลน์อย่าลืมครับเอาไปใช้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้เลยนะครับ ท่านใดฟังแล้วถูกใจนะครับก็กดติดตามได้เลยนะครับ จะเสมือนมีอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาส่วนตัวนะครับแล้วกดทั้งหมดตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปนี้เลยนะครับเรียกว่าติดตามแล้วก็จะส่งคำทำนายล่วงหน้าอัปเดตไปถึงมือถือท่านเปิดฟังที่ไหนก็ได้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนนะครับเห็นไหมเมื่อกี้ก็บอกทางแก้ไปแล้วดังนั้นกดติดตามได้เลยครับและอย่าลืมนะครับถ้าท่านใดอยากตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกเจาะลึกจัดเต็มนะครับยินดีนะครับดูทุกเรื่องตามนี้ได้เลยนะครับและอยากจะฝากไว้เลยนะครับก็คือว่า อย่าให้มีปัญหาหนักๆแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูก่อนตั้งแต่ยังไม่มีปัญหานะครับเช่น เป็นโรคเงี้ยระยะ3ระยะ4ค่อยไปหาหมอเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับรักษาไงก็ไม่หายแต่ถ้ามา check up เนี่ยก็ป้องกันแล้วก็ถ้าเป็นระยะ1ก็ยังรักษาได้เห็นไหมครับเพราะนั้นมาดูดวงก็เช่นกันนะถ้าตอนนี้ท่านยังสบายดีอยู่แนะนำมาดูดวงกันเลยเพราะท่านจะได้วางแผนในการสำเร็จและร่ำรวยหาทางที่ใช่อะไรที่มันถูกแล้วทำแล้วมันจะรุ่งแล้วจะรวย799เนี่ยคุณอาจจะหาเงินได้อีกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับคุ้มมากๆครับตรงนี้ฝากไว้เลยนะครับตรงนี้สแกน QR Code ก็ได้นะครับ หรือ add ไลน์ @เกตเทวา65นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนเลยนะครับจะมีข้อความตอบรับนะไปอ่านให้ละเอียดเลยนะครับแล้วดูว่าถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็พิมพ์คำว่าจองคิวเขาจะมีแอดมินให้รับมาคอยจัดคิวให้หรือจะบอกช่วงเวลาที่เราสะดวกก่อนก็ได้ถ้าได้ก็ให้เลยถ้าไม่ได้ก็จะบอกช่วงที่ได้นะครับตรงนี้ แล้วก่อนจากกันไปครับก็อย่าลืมครับอาจารย์เกตเทวาออกอีเวนต์ได้นะครับพูดบนเวทีได้เลยครับท่านใดนะครับอยากสนใจนะครับมีงานเพื่อเรียกลูกค้าอยากสร้างรายได้อยากมียอดเพิ่มขึ้นเนี่ยผมยินดีเลยนะครับ ก็เนี่ยอย่างงานนี้ก็ขายได้เป็น10เป็นร้อยคันเลยนะครับ ไม่ถึงร้อยหรอกครับประมาณ10กว่าคันเพราะฉะนั้นก็เรียกว่ามีตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ แล้วอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปนะครับ แล้วใครที่อยากรู้ ลัคนานะครับเพราะแม่นกว่าราศีนะครับฝากไว้เลยนะครับใต้คลิปนี้เท่านั้นวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแบบเป๊ะๆนะครับจะผูกให้ถ้าใครมาไม่เป๊ะนะครับเป็นช่วงเวลากว้างๆก็ไม่ได้ผูกให้นะครับและอย่าลืมกดติดตามและ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับแล้วพบกันนะครับอาจารย์เกรทเทวา